แม่กับยายทำอะไรให้พิงกินคะเนี่ย
วันนี้ใช้วิถีของครูขากรรมกับครูสอนศิลปะลูก
ค่ะ
ของเรียนโยธิน สานปลาตะเพียนใส่ในแกงส้ม
โอ้โห
ยายดูสิฝีมือ
โอ้โหของแท้
ดูมืออ่า วัยตกกระวัยตกกระที่แท้จริง
หอม
แต่มีฝีมือลูก
ค่ะมือนี้เลี้ยงมาหลายคนแล้วค่ะแม่
อ่า ค่ะหนึ่งข้าวสารปลาตะเพียน
อืม
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมะละสานปลาตะเพียนมะละกอใส่ในแกงส้ม
ค่ะแม่ทำกี่ตัว
ไม่ได้สองตัวลูก <laughs> งงอยู่นั่นแหละ ฉันพอฉันพลิกแล้วฉันก็ทำไม่ถูกแล้ว
<laughs> ค่ะของแม่หางหางกุด
หางกุดหางขาหางเบี้ยวพริ้ว
<laughs> นี่ของแท้เขาทำอะไรคะเนี่ย
เขาแกะดอกกุหลาบ
สวยเนาะยายเก่งเนาะแม่
ยายเก่งแล้ววิถีครูขากรรม
ค่ะอันนี้คุณ
ครู ครูศิลปะได้แค่ใบไม้นะคะ
<laughs> กุ้งตัวเน้นๆแน่นๆค่ะ
<laughs> เครื่องแกงพร้อม มะนาวพร้อม
ค่ะแกงแล้ว
แกงแล้ว ของเราไม่ซับซ้อนลูก
ไม่ซับซ้อนค่ะ <laughs> ซับซ้อน
แกงส้มกุ้ง มะละกอ หวานหวาน
ค่ะปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะคะแม่ที่แม่บอก
กรอบกรอบ ของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อืมปลาตะเพียนสะอาด
ปลาตะเพียนเป็นสารเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะ ความอยู่ดีมีสุข
อืมค่ะแม่ดูจานนี้สิสวยมากเลย
ค่ะอร่อยด้วยนะ
ค่ะ อร่อยจริงค่ะ
ค่ะ
สดชื่นมากๆเลยวันนี้เพื่อนๆพี่ๆทานอะไรกันคะคอมเมนต์มาคุยกันนะ